ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 6 เมษายนนะครับ วันนี้วันจักรีนะครับ ก็น่าจะเป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะครับ เกี่ยวไหม ถึงจะหยุดหรือไม่หยุดก็มีเวลาเล่นอยู่แล้วครับนะครับ เนาะสำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานไม่มานะครับ เมื่อวานเด่นมาฮานอย VIP เจาะไม่มา สำหรับเมื่อวานฮานอย VIP แต้มเดียวฮานอยพิเศษนี่เมื่อวานนี้ขอดูแป๊บนึงนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษมา0มาตัวรอง0ฮานอยปกติมาตัวรอง6ไม่เมื่อวานฮานอยปกติไม่มา ก็เบาๆก่อนกันครับ รับชมรับฟังเบื้องต้นครับ วันนี้สำหรับฮานอยปกติฮานอย VIP ฮานอยพิเศษ 8448 นี่ชอบมากเลย เริ่มกันที่พิเศษก่อนเลยได้สุด8ครับ08 1868ครับ01 02 05ครับ มัดศูนย์เข้าไปครับมัดศูนย์เข้าไปครับ เนาะใครอยากเล่น3ตัวเอาศูนย์ไปมัดครับอยากแตกตรงก็เล่น3กับ6กลับไปนะครับก็ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ